สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเป็นเมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ทอดมันหมูค่ะ ปกติเคยกินทอดมันปลา ทอดมันปลาหมึก วันนี้เรามาลองทำเป็นทอดมันหมูกันค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ มาลงมือกันเลยนะคะ ถั่วพลูนะคะ บางคนอาจจะหาเป็นถั่วฝักยาวได้ง่ายกว่า ก็ใช้ถั่วฝักยาวได้นะคะ ทอดมันนะคะ ใช้ได้ทั้งถั่วพลูแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ใบมะกรูดนำไปล้างก่อน ซ้อนแล้วก็ม้วนจะได้ง่ายเวลาซอยนะคะ หมูสับที่ใช้วันนี้เราต้องเลือกเป็นหมูสับติดมันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย แป้งมันนะคะ พริกแกงที่เราจะใช้เป็นพริกแกงแดงนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ขยำส่วนผสมทุกอย่างจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ขยำไปเรื่อยๆ จะสังเกตได้ว่าเนื้อทอดมันของเรานะคะ จะเหนียวขึ้นค่ะ ใส่ถั่วพลูที่เราซอยเตรียมไว้ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดค่ะ จากนั้นขยำต่อจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับทอดมันของเราพร้อมทอดแล้วค่ะ ตั้งกระทะกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ตักทอดมันเป็นก้อนเล็กๆพอดีคำ หรือว่าจะทำเป็นแผ่นๆก็ได้นะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดให้ค่อยๆระอุความร้อนเข้าไปสุกจนทั่วถึงข้างในนะคะ จากนั้นเพิ่มความอร่อยด้วยใบกระเพราทอดกรอบค่ะ ใช้น้ำมันที่เหลือจากทอดมันในตอนแรกลงไปทอดใบกระเพรานะคะ สังเกตดูว่าสีของใบกระเพราจะเริ่มใสเป็นอันใช้ได้ค่ะ ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ จากนั้นเรามาจัดใส่จานค่ะ เรียงทอดมันให้สวยงาม แต่งด้วยใบกระเพราทอดกรอบของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับทอดมันหมูสูตรนี้ไม่ยุ่งยาก เครื่องปรุงก็น้อยมากๆเลย หาได้ทั่วไปค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ได้ผลยังไงมาบอกมาเล่ากันด้วย แล้วพบกับเมนูง่ายๆในครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กันค่ะถ้าชอบ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ